ครับกะพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ลุงทองพามาเบิ่งไอ้เกษตรโอ้ยบ่แม่นเกษตร ระยองซีพี่น้อง ระยองซีเนาะครับผมนี่ ได้2 เดือนเนาะพี่น้องระยองซีได้2 เดือนแล้วได้นี่บาทนี่ นะครับ2 เดือนเต็มๆเลย นะครับผมนี่ต้นเพื่อนกะความสูงกะอยู่ที่เม็ด กลัวๆเนาะพี่น้องอู้เพิ่นแตกเสยเลยพี่น้องพุ่น ฮะมาเบิ่งหัวพี่น้องนี่คือมันอีเหลืองหน่อยเนาะครับผมระยองซี เพื่อนเอิ่นกันเนาะครับผม ลุงทองก็เอิ่นตามเพื่อนละ นะครับผมมาเบิ่งหัวเพื่อน นะครับผม ต้นเพื่อนกะหยองต้นหนึ่ง เพื่อนบ่หยองเนาะพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งหัวพี่น้องมาเบิ่งหัว ลุงทองเอารถไถหน่อยเดินตามเด้อพี่น้องนี่ยกล่องเนาะลุงทองบ่ได้เอารถไถใหญ่ดอกครับผม นี่ลุงทองก็บ่ได้มาเอาหุ่นอีกดอก เพราะว่าหน้าฝนลุงทองเลยบ่เอาเนาะครับให้เพื่อนดูดความชื้นซอย เนาะครับผมยานมันเน่าเนาะพี่น้องเนาะ ยานมันเน่าเพราะว่าดินของลุงทองเป็นดินทรายที่ บ่ค่อยสับน้ำปานใดพี่น้อง เนาะครับแต่ปีนี้กะลุงทองกะได้เปลี่ยนแผนใหม่เนาะครับผมเอาแกบลง เพื่อให้เพื่อนซอยดูดเนาะครับผมดูดความชื้นออก เนาะครับ พี่น้องมากุ้ยเบิ่งหัวเบิ่งมัน สำนี่สิมีหัวสำใดเนาะครับผม กะ2 เดือนกะ พอดีแหละพี่น้อง2 เดือนเนาะนี่ แต่ว่าเพิ่นมาซบแรงแหละพี่น้องครับผมเพิ่นมาซบแรงก่อน ช่วงนั้นลุงทองปลูกซบกับแรงพอดีบานพอจะเกิดขึ้นมากับซบฝนอีก <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผมลุงทองกันยังบ่ได้ระเบิดหัวระเบิดหยังให้เพื่อนดอกพี่น้องลุงทองกับสีตัว ไอ้ ปุ๋ยทั้งใบอย่างเดียวครับผมนี่ อันนี้เขาเอิ่นว่าระยองซีเนาะนี่เพิ่นเอิ่นระยองซีมันระยองซีเพิ่นว่า โอ้ยหัวเพิ่นก็คลอเคเลอยู่พี่น้องก็หลายอยู่ดอกครับนี่ หัวดกดีอยู่พี่น้องนี่ ครับดินก็บ่ค่อยชื้นปานใดพี่น้องอยู่ทางนี้ นะครับผมนี่โอ้ยหัวสั้นเจดีอยู่พี่น้อง <laughs> นี่นะครับผมโอ้ยกุยเอาหากเป็นขาดหมดแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ยหัวหลาย <laughs> หัวหลายพี่น้องนี่ นะครับแง่กันอยู่พี่น้อง แง่กันอยู่ พอได้อยู่ครับนี่หัวหนึ่งอีกโอ้ยหัวนี่ใหญ่พี่น้อง <laughs> ทำขวดเอ็มลอยเลย ครับผมนี่ ครับผม เนาะ ก็พอได้เนาะพี่น้องเนาะมัน2 เดือนอ่อนๆ ครับกะ2 เดือนบ่แก่เพิ่นว่าก็คือ บ่ทันได้หอด2 เดือนเต็มเนาะครับพี่น้อง บ่ทันหอด2 เดือนอีหลีอีหลอเนาะครับผม แต่นับเอาแต่มือปลูกเลยก็คือ2 เดือนเนาะพี่น้องแต่นับเอามือไถแล้วก็เสียบปรับหลุดนะ นะครับผมลุงทองสินับเอาแต่ช่วงที่มันเกิดเนาะครับผมเกิดเป็นต้นแล้วลุงทองสินับเอา นะครับผมนับเอาจากบ่ได้นับเอามือเสียบนะครับมือเสียบจะได้ก็บ่มีหัวเนาะพี่น้อง ครับผมต้องนับเอามือที่เพิ่นเกิดนะครับเพิ่นเกิดแล้ว มีหากแล้วนั่นนับมือเลยครับผมลุงทองว่า นะครับผมกับประมาณนี้แหละครับผม นี่ก็คืออีเหลืองหน่อยเนาะว่าเพิ่นก็ได้อยู่ นี่ก็1 2เนาะพี่น้องนี่2หัว3หัว4หัวข้างในเนาะพี่น้องพูนขาวๆอยู่พุ่น ครับ5 6 7 8แล้วก็คงจะได้10อยู่พี่น้องนี่ฟังตั้งนี้ นะครับผม อ่ะประมาณนี้แหละครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ